ความรักอาจเป็นเรื่องลึกลับที่ไม่มีใครเข้าใจ
แพทเทิร์นรูปร่างประหลาดที่ไม่มีที่มา มักจะเกิดขึ้นที่ท้องทุ่ง หรือที่พวกเราเรียกกันว่า
Crop Circle
เฮ้ย
นี่คือสัญลักษณ์ที่ยังคงเป็นปริศนาของโลกใบนี้ และยังคงรอคอยการหาคำตอบ ว่านี่จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากมนุษย์ต่างดาวจริงหรือไม่
โอ้ย
วันนี้เราจะมาตีแผ่ secret ของสิ่งนี้กัน คุณรู้ไหม ว่าสิ่งที่เรียกว่า Crop Circle นั้น บนโลกของเรามีสถานที่ที่มีสัญลักษณ์แบบนี้อยู่เต็มไปหมด ซึ่งจะพบได้ในฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนเกือบทั่วโลก แต่จุดประสงค์นั้นจะเพื่อเป็นข้อความที่ใช้สื่อสารกับมนุษย์ แสดงสัญลักษณ์การมาเยือน หรืออาจเป็นร่องรอยการจอดของยานต่างดาว ในปัจจุบันก็ยังไม่มีใครฟันธงได้ 100%
พวกผมรู้แล้วนะครับ ว่า Crop Circle มันเกิดขึ้นได้ยังไง
แม้ในความเป็นจริงนั้นจะยังไม่ทราบที่มาที่ไป แต่ใน UMG มันเกิดจากไอ้หนุ่มคนนี้นี่เอง
เมื่อกี้เองได้ยินเสียงอะไรแปลกๆปะ
เฮ้ย และในเบื้องหลัง Crop Circle ของ UMG ความเป็นจริง มันก็เป็นเพราะแบบนี้ต่างหาก และในการถ่ายทำที่ทุ่งข้าวโพดนี้ ก็ยังน่าจะเป็น location ที่โบธนากรจะไม่ลืมอีกด้วย
วันนี้พี่มาเพื่อหนึ่งซีนอลัมค่าของพี่ การเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งเลยนะมันมีเอากับเขาด้วยเหรอไปเตอร์ไปแอล ไปแอลกันเนาะ จากที่เราคุยกันไปครั้งล่าสุดเมื่อกี้เมื่อประมาณ 20 นาทีที่แล้วหนึ่งซีนอลัมค่าของพี่ ผมถ่ายเสร็จแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวใช้เวลาขับรถอีก 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง แล้วได้เวลาต้องกลับบ้านละเดี๋ยวเจอกันคิวหน้า
ติดตามรับชม UMG รักแรกหายไปได้ใครมาวะ ทุกวันอาทิตย์เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 ดูย้อนหลังที่แรกทาง True ID เวลา 4 ทุ่มครึ่ง